สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JohnCorner ครับเพราะทุกเรื่องราวมีมุมมองครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับมุมมองของผมนะครับในเรื่องของ Newcastle United ครับจบฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมนะครับของเอ็ดดี้ฮาวนะครับทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนที่น่าจะต้องได้รับเกรด A ไปอย่างแน่นอน ส่วนนักเตะนะครับ squad นักเตะประมาณสัก สามสิบ คนเนี่ยวันนี้ผมจะมาไล่เรียงกันครับว่านักเตะแต่ละคนน่ะผมให้เกรดอะไรกันบ้างนะครับจะมีแบ่งเป็น A B และ C โดย B เนี่ยจะแบ่งเป็นกลุ่มของ B บวกนะครับแล้วก็ B ธรรมดาอ่าแต่ก่อนอื่นครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับให้กับช่องจอนนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทีมงานด้วยนะครับก็จะพยายามพัฒนานะครับช่องนะครับให้มันดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็มีคอนเทนต์มาเสิร์ฟให้ทุกท่านนะครับได้รับชมกันตลอดเลยนะครับในทุกๆสัปดาห์อ่ะ เราไปดูในกลุ่มของนักเตะที่เป็นกลุ่ม A ก่อนเรียกได้ว่าเป็นนักเตะกลุ่มฟอร์มดีครับผมยกให้ สิบสาม นักเตะครับซึ่ง สิบสาม นักเตะเนี่ยจะมี สิบสอง ราย ที่ลงเป็นตัวจริงนะครับอย่างต่อเนื่องกับอีกหนึ่งคนครับที่ลงเป็นตัวจริงสลับกับการเป็นตัวสำรองนะครับแต่ว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับเกรด A เพราะว่าเขาลงสนามได้เยอะเกินกว่า สี่สิบ เกมครับอ่ะไปเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูครับเกรด A แน่นอนครับสำหรับนิกโป๊ปนะฮะย้ายมาจากเบอร์ลี่เนี่ยด้วยค่าตัว สิบ ล้านปอนด์ฤดูกาลนี้ลงไปทั้งหมด สี่สิบสอง เกมทุกถ้วยทุกรายการครับสร้างสถิติ ที่น่าจดจำนะครับในแผงแนวรับให้กับนิวคาสเซิลเยอะแยะมากมายครับคอยเซฟนะครับลูกสำคัญสำคัญเยอะนะครับโดยเฉพาะในเกมที่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้ไอหนึ่งแต้มในวันนั้นเนี่ยเกือบจะไม่ได้แล้วนะฮะถ้าไม่ได้ลูกเซฟของเขาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับไม่งั้นอาจจะแพ้ไปแล้วนะครับแล้วก็ทำให้เกมหลังจากนั้นเนี่ยในเกมกับเชลซีเนี่ย อาจจะกดดันครับเพราะว่ายังไม่มีตั๋วในการไป ยู ซี แอล นะครับสำหรับนิกโป๊ปเนี่ยสร้างสถิติปีนี้ก็เก็บไปทั้งหมด สิบสี่ clean sheet นะครับแล้วก็มีช่วงที่ ได้ clean sheet หก เกมนะครับจาก สิบสอง เกมแรกนะครับรวมไปถึง clean sheet สี่ นัดนะฮะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษติดต่อกันนะครับเป็นครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด ปีเต็มอันนี้เกรด A แน่นอนนะครับส่วนต่อมาครับคือเรนทริปเปียร์คือเรนทริปเปียเนี่ยเป็นตัวท็อปเลยนะฮะของอ่าแฟนตาซีนะครับนี่คือนักเตะของนิวคาสเซิลที่ถูกส่งชื่อนะครับเข้าไปอยู่ในทำเนียบนักเตะยอดเยี่ยมนะครับของพรีเมียร์ลีกแล้วก็เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรในฤดูกาลนี้เป็นกัปตันทีมครับเป็นนักเตะคนเดียวที่ได้ลงสนาม สามสิบแปด เกมในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษเนี่ยในฐานะตัวจริงทุกเกม นะครับแล้วก็ลงสนามทุกถ้วยทุกรายการไป สี่สิบหก เกมฮะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีเจ็ดแอสซิสต์แล้วก็อีกหนึ่งประตูไม่ต้องบอกฮะนี่เกรด A แน่นอนต่อมาครับอีกสองคนที่เกรด A นะฮะเซนเตอร์แบ็กฮะทั้งสองรายนะครับเริ่มมาจากฟาเบียนแชร์ก่อนเลยฮะฟาเบียนแชร์เนี่ยเป็นนักเตะในแผงแนวรับเพียงคนเดียวนะครับที่อยู่จากยุคของสตีฟบูชนะครับจนมาถึงยุคของเอ็ดดี้ฮาวนะครับปีนี้ก็พัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็ลงสนามอย่างต่อเนื่องสามารถที่จะแอสซิสต์ได้ด้วยเป็นนักเตะในแผงแนวรับนะครับที่เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยวางหมากเอาไว้สำหรับในการเปิดเกมยาวนะครับแล้วก็เป็นคนที่ยิงไกลได้ดีด้วยส่วนคู่หูของเขาครับนี่ก็เกรด A เช่นเดียวกันนั่นก็คือสเวนบอตแมนนะฮะสามสิบห้าล้านนะครับจากลิวนะครับในวัยเพียงแค่ยี่สิบสามปีเท่านั้นเขาย้ายมาอยู่นิวคาสเซิลนะครับด้วยความหวังนะครับแล้วก็การแบกรับความกดดันพอสมควรแต่ในวัยยี่สิบสามปีโอเคแหละมันอาจจะมีบ้างนะครับที่อยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างแต่ก็ถือว่าเป็นนักเตะในแนวรับนะครับที่เข้ามานะครับแล้วก็สามารถปรับตัวได้เลยนะครับแล้วก็ลงสนามอย่างต่อเนื่องในฐานะตัวจริงคู่กับฟาเบียนแชร์แล้วก็เป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่ทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยเสียประตูน้อยที่สุดนะครับในลีกในฤดูกาลนี้ อีกรายหนึ่งครับนั่นก็คือแดนเบิร์นครับนี่ก็คือหนึ่งในแผงแนวรับที่ต้องชื่นชมแล้วก็เกรด A แน่นอนนะครับสำหรับแดนเบิร์นเพราะว่านี่คือแบ็กซ้ายตัวจริงของทีมครับแม้ว่าจะมีความสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเซนติเมตรแต่ความช้าของเขาความเทอะทะความร่างโย่งของเขาแม้ว่าจะถูกจี้นะครับจากปีกขวาของฝั่งตรงข้ามโดยพวกโดยเฉพาะพวกปีกขวาถนัดซ้ายเนี่ยมักจะจี้ใส่เขาแต่ด้วยเซนส์บอลนะครับด้วยเหลี่ยมบอลแล้วก็ด้วยขนาดตัวนะครับเขาสามารถใช้เหล่านี้เนี่ยเป็นประโยชน์ได้ดีบางทีเนี่ยกำลังจะถูกฉีกกำลังจะถูกเลี้ยงผ่านและเอาตัวบังไว้ก่อนหรือไปชนก่อนทำฟาวล์ก่อนในระยะที่ยังไม่อันตรายมากนักนี่ก็ถือว่าเป็นเหลี่ยมบอลที่ดีอ่ะให้ A ไปนะครับสำหรับแดนเบิร์นแผงหลังสี่รายบวกผู้รักษาประตู A หมดเลยฮะต่อมาครับเป็นสี่รายที่อยู่ในตำแหน่งกองกลางแล้วก็สลับกันลงตัวจริงนะครับไล่มาตั้งแต่บูโน่กิมาไลส์ครับนี่คือนักเตะที่สำคัญที่สุดนะครับของแผงกองกลางของนิวคาสเซิลสี่สิบล้านปอนด์นะครับจากโอลิมปิกลียงซื้อมาตั้งแต่ช่วงกลางฤดูกาลของฤดูกาลก่อนครับแล้วก็ใช้งานอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นฟันเฟืองคนสำคัญครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือว่าเกมรับนะครับสำหรับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับขาดเขาเนี่ยในช่วงหนึ่งเนี่ยถือว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยแกว่งไปเลยนะครับสำหรับบรูโน่กิมาไรส์มันมีสถิติหนึ่งครับที่บรูโน่เนี่ยสามารถที่จะจ่ายบอลสำเร็จได้เป็นอันดับที่สองของลีกนะครับในขณะที่ถูกบีบนะครับ pressing ในระยะไม่เกินสองเมตรครับซึ่งอันดับที่หนึ่งก็คือโรดี้นั่นก็คือนักเตะกองกลางของทีมแชมป์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำให้มองได้เห็นเลยฮะว่าคุณค่าของเขานะครับในแดนกลางนั้นมันสำคัญแค่ไหน ส่วนอีกรายหนึ่งครับโจลินตันฮะนี่ก็คือนักเตะชาวบราซิลอีกคนหนึ่งปัจจุบันก็ติดทีมชาติบราซิลไปเรียบร้อยแล้วนี่คือนักเตะที่ถูกวิจารณ์เยอะพอสมควรเลยนะครับในช่วงของโค้ชอย่างสตีฟ บรูซนะครับแต่ว่ากับเอ็ดดี้ฮาวครับนี่คือนักเตะคนสำคัญในแดนกลางโจลินตันเนี่ยพัฒนานะครับจากกองหน้าลงมาเป็นกองกลางที่ขยันแข็งแกร่งนะครับคอยไล่บอลนะครับบีบพื้นที่แนวรุกฝั่งตรงข้ามไม่ให้จ่ายบอลได้เร็วนะครับแล้วก็สามารถที่จะกดดันนะครับเล่นเกมรับตั้งแต่แดนบนได้ดีมากจริงๆเขาเล่นได้ตั้งแต่กองกลางนะครับแล้วก็เล่นกองหน้าทางฝั่งซ้ายได้ด้วยคอยเล่นเกมรับตั้งแต่แดนบนนะครับแล้วก็ทำได้ดีนะครับปีนี้เนี่ยนอกเหนือจากการที่จะเล่นเกมรับได้ดีแล้วนะครับยังสามารถที่จะเติมขึ้นไปแล้วก็ยิงประตูได้เยอะด้วยปีนี้เขายิงไปทั้งหมดแปดประตูนะครับแล้วก็อีกสามแอสซิสต์สำหรับโจลินตัน เรียกได้ว่าสถิติเนี่ยดีกว่าตอนที่อยู่เล่นเป็นกองหน้าด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าสามารถที่จะสนับสนุนนะครับแดนกลางแล้วก็เคลื่อนที่ตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในบ็อกซ์นะครับแล้วก็คอยทำประตูได้ด้วย ส่วนกองกลางอีกรายนึงครับที่ก็ให้เกรด A เช่นเดียวกันคือโจวิลล็อกครับนี่คือนักเตะที่มีสถิติทะยานบอลนะครับเลี้ยงไม่ใช่เลี้ยงกินตัวนะไม่ใช่เลี้ยงหลบใครนะแต่เป็นการทะยานบอลไปข้างหน้านะครับด้วยพื้นที่เยอะที่สุดอันดับต้นๆของลีกครับนี่คือโจวิลล็อกนะฮะจนได้รับฉายาจากทางฝั่งอังกฤษนะฮะแฟนบอลรวมถึงเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเรียกกันว่าวิลล็อกดิวโยเลยนะฮะวิลล็อกดิโยเนี่ยก็คืออ่าเป็นคำที่แสลงมาจากโรนัลดินโญ่นะเพราะว่าลีลาท่าทางในการเลี้ยงบอลนะครับทะยานบอลไปข้างหน้าก็คล้ายๆกับโรนัลดินโญ่นั่นเองโจวิลล็อกในปีนี้ครับก็ยิงไปทั้งหมดสามประตูนะครับแล้วก็ลงเล่นเนี่ยมากกว่าสี่สิบเกมสิ่งหนึ่งที่อาจจะแย่หน่อยนะครับสำหรับโจวิลล็อกนั่นก็คือเรื่องของความคมนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีจังหวะที่เข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษแล้วก็มีโอกาสที่จะยิงประตูได้หลายต่อหลายครั้งแต่ว่าก็ยิงนกตกปลาไปเยอะนะครับแต่ว่าก็ภาพรวมเนี่ยก็ยังให้เกรด A ได้มากันที่กองกลางอีกรายนึงครับกองกลางรายสุดท้ายชอนลองสตาฟครับเป็นนักเตะที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขนะครับเติบโตมาจาก Academy ของนิวคาสเซิลแท้ๆเลยนะครับแล้วก็ขยับขึ้นมานะครับสู่ทีมชุดใหญ่ในยุคของสตีฟ บรูซนะครับเคยมีความคาดหมายจากแฟนบอลเยอะพอสมควรก่อนที่ฝีเท้าเนี่ยจะ drop ลงไปแต่เอ็ดดี้ฮาวขุดเขาขึ้นมาฮะปีนี้ครับชอนลองสตาฟเนี่ยลงสนามนะครับไปทั้งหมดสี่สิบเอ็ดเกมนะครับมีส่วนร่วมกับการทำประตูนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมกับทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับของทีมในแดนกลางโดยเฉพาะเกมรับครับเวลาที่มีชอนลองสตาฟมันทำให้โจวิลล็อกโจลินตันนะครับรวมถึงบรูโน่กิมไรส์เนี่ยสามารถที่จะทะยานบอลนะครับแล้วก็เล่นเกมรุกได้แบบสบายใจ ในวันที่ไม่มีชอนลองสตาฟเห็นได้ชัดเลยฮะช่วงท้ายๆฤดูกาลเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่นิวคาสเซิลแกว่งไปเลยเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นตัวที่สามารถสกรีนบอลได้ดีที่สุดแล้วนะครับซึ่งจุดนี้แหละเป็นจุดที่ทำให้ผมรู้สึกนะครับว่านักเตะในตำแหน่งเบอร์หกจริงๆเนี่ยอย่างชอนลองสตาฟนะครับเป็นนักเตะที่นิวคาสเซิลเนี่ยยังต้องการนำเข้าเข้ามาฮะนั่นก็คือนักเตะในตำแหน่งกองกลางตัวรับนั่นเองหรือนะครับในนักเตะในตำแหน่งกองกลางตัวรุกที่เป็นมิดฟิลด์เบอร์สิบแท้ๆครับที่เป็น playmaker เพราะว่าอะไรเพราะว่านักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์เบอร์สิบแท้ๆของนิวคาสเซิลเนี่ยตอนนี้เนี่ยคือตอนนี้พยายามใช้งานบรูโน่กิมาไรส์โจวิลล็อกรวมถึงโจลินตันในการที่จะสร้างสรรค์เกมรุกเชื่อมไปกับสามกองหน้าแต่ว่ามันไม่มีนักเตะที่เป็น playmaker แท้ๆฮะแล้วมันทำให้บางเวลาเกมรุกเนี่ยในการสร้างสรรค์เนี่ยมันต้องไปตกอยู่กับสามคนอย่างที่ผมบอกไปถ้ามีใครสักคนหนึ่งนะครับเข้ามาในตำแหน่งนี้ได้อาจจะทำให้ได้ถอยบรูโน่กิมาไรส์ลงมาเป็นนักเตะเบอร์แปดนะครับในตำแหน่งที่เขาถนัดและโดยมีชอนลองสตาฟเนี่ยเป็นเบอร์หกคอยสกรีนนะครับก่อนบอลจะไปถึงแนวรับอ่ะอันนี้ก็เป็นสี่รายนะครับที่ผมให้เกรด A นะครับในแผงกองกลางส่วนอีกสามรายครับในกองหน้านะครับที่ผมให้เกรด A เลยนั่นก็คือคาลัมวิลสันครับสิบแปดประตูนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษเป็นดาวซัลโวของทีมอันนี้เกรด A แน่นอนมีบางช่วงบางตอนที่ทีมเนี่ย นะครับไม่มีคาลัมวิลสันนะครับทีมก็ลดความเด็ดขาดในการยิงประตูไปพอสมควรนะฮะสำหรับคอลัมวิลสันส่วนอีกรายนะครับอเล็กซานเดอร์อิซักครับนี่ก็เกรด A ฮะสิบประตูนะครับสำหรับฤดูกาลแรกของเจ้าหนูอิซักนะครับย้ายมาจากเรอัลโซเซดัดหกสิบสามล้านปอนด์นะครับตอนแรกเนี่ยช่วงแรกเนี่ยก็โดนค่อนแคะพอสมควรนะครับเพราะว่าปรับตัวอาจจะยังไม่ได้นี่หนึ่งและสองเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับแต่ว่าหลังจากที่บาดเจ็บไปนะครับแล้วก็ทีมเนี่ยไปขุนนะครับในช่วงฟุตบอลโลกเนี่ยทีมก็จับไปแบบสร้างความแข็งแกร่งสร้างกล้ามเนื้อฮะหลังจากนั้นในช่วงพักเบรกฟุตบอลโลกกลับมาอิซักกลายเป็นอีกคนหนึ่งเลยฮะกลายเป็นว่าเป็นนักเตะที่สามารถเล่นได้ทั้งในตำแหน่งกองหน้านะครับรวมไปถึงในตำแหน่งมิดฟิลด์ริมเส้นทางฝั่งซ้ายนะครับกองหน้าทางฝั่งซ้ายเลี้ยงกินตัวได้ดีนะครับแล้วสามารถเลี้ยงขวาตัดในนะครับแล้วสามารถเล่นร่วมกับคาลัมวิลสันได้ด้วยนะครับคือเอ็ดดี้ฮาวไปเจอสูตรจนสามารถที่สองคนนี้เนี่ยสามารถเล่นร่วมกันในตำแหน่งตัวจริงได้แล้วนะครับแล้วก็ถอยโจลินตันเนี่ยลงมาเล่นเป็นกองกลางทางฝั่งซ้ายกลายเป็นว่ามีความ smooth มากขึ้นในระบบด้วยสำหรับอิซักนะครับส่วนทางฝั่งขวานี่ก็ให้ A อยู่แล้วนะครับสำหรับมิเกลอามิรอน นี่คือนักเตะที่ เคยโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักปีนี้กดไปสิบเอ็ดประตูครับแล้วก็สามารถช่วยให้นิวคาสเซิลเนี่ยมีฟอร์มในครึ่งฤดูกาลแรกนะครับได้ดีมาก นะฮะแต่ว่าครึ่งฤดูกาลหลังก็ต้องยอมรับว่าการบาดเจ็บของเขาเนี่ยมันทำให้ฟอร์มของเขานั้น drop ลงแต่ว่าครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยโอ้โหซ้ายของเขานี่ฉมังมากๆนะฮะโดยเป็นซ้ายที่ยืนริมเส้นทางฝั่งขวาแล้วก็เลี้ยงตัดในเข้ามากดไปสิบเอ็ดประตูครับแล้วก็มีตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนนะครับตุลาคมนะครับที่สามารถทำได้ด้วยสำหรับอัลมิรอนอีกรายหนึ่งครับรายที่สิบสามที่ให้เกรด A นั่นก็คือจาคอบเมอร์ฟี่ครับนี่คือนักเตะที่ผมบ่นเยอะมากๆในช่วงก่อนหน้านี้ฮะ กลายเป็นว่าปีนี้ครับเจ้าหนุ่มเมอร์ฟี่ครับกลายเป็นนักเตะที่ใช้ประโยชน์ในสิ่งที่ตัวเองมีได้ดีมากๆเขาเป็นนักเตะที่ไม่ได้เป็นคนที่เลี้ยงกินตัวเก่งจับบอลแรกก็ไม่ดีแล้วก็ไม่ได้มีทักษะหวือหวาครับแต่เขาขยันและมี passion ในการเล่นปีนี้เขาใช้ส่วนนี้ครับมาเติมเต็มในส่วนที่ตัวเองนั้นสึกหรอโดยเขาเนี่ยได้ลงสนามเป็นตัวจริงในช่วงที่อัลมิรอนเจ็บในตำแหน่งปีกขวาครับแต่เป็นปีกขวาตัวรับเขาเล่นเกมรับตั้งแต่แดนบนคล้ายๆกับโจลินตันในการเล่นทางฝั่งซ้ายนะฮะ เขาเล่นเกมรับตั้งแต่แดนบนนะปีนี้เนี่ย เล่นได้ดีขยันและมีส่วนร่วมกับเกมเยอะมากนะครับคอยวิ่งไล่คอยช่วยทีมนะครับแล้วก็สามารถยิงไปสี่ประตูเป็นสำรองตัวแรกๆเลยนะครับแล้วพอเพื่อนเจ็บก็กลายไปเป็นตัวจริงได้นะครับลงสนามทุกเกมนะครับเห็นแบบนี้จาคอบเมอร์ฟี่ลงสนามทุกเกมไปสี่สิบสามเกมทุกถ้วยทุกรายการเยอะมากนะฮะแล้วก็ต้องให้เกรด A ฮะนี่คือสิบสามรายที่ผมให้เกรด A นะฮะส่วนกลุ่มของเกรด B ฮะกลุ่มของเกรด B เนี่ยมันคือกลุ่มที่เป็น ห้าถึงหก คนที่เป็นตัวสำรองโดยเกรด B บวกเนี่ยผมให้ชองแรงแซงแม็กซิแมงครับสำหรับแม็กซิแมงเนี่ยได้ลงสนามนะครับให้กับนิวคาสเซิลในปีนี้เนี่ยไปสามสิบเอ็ดเกมครับแต่ว่าตัวจริงเนี่ยไม่เยอะมากเขาได้ลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เป็นตัวจริงเพียงแค่สิบสองเกมเท่านั้นและปีนี้ยิงไปได้แค่หนึ่งประตูแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีผลงานที่ดีมากๆแต่ผมว่าก็ถือว่ายังเป็นตัวสำรองในกลุ่มที่ดีที่สุดเท่าที่นิวคาสเซิลจะมีแล้วก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสด้วยอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ด้วยความสำคัญภายในทีมที่ลดน้อยลงก็มีโอกาสอย่างที่ทราบกันว่าตัวเขาอาจจะ มีการที่จะต้องถูกปล่อยออกจากทีมไปนะครับปีนี้ผมให้เกรด B บวกนะครับสำหรับชองแรงแซงแม็กซิแมงอีกรายหนึ่งที่ให้ B บวกครับแต่ว่าอยู่กับทีมแน่นอนแล้วก็รอการพัฒนาต่อไปนั่นคือแอนโทนีกอร์ดอนย้ายมาสี่สิบล้านปอนด์ครับจากเอเวอร์ตันนะครับนี่ก็ลงสนามนะครับไปทั้งหมดนะสำหรับแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยสิบหกเกมนะครับลงสนามในพรีเมียร์ลีกเนี่ยตัวจริงเนี่ยสี่เกมนะครับตัวสำรองสิบสองเกมแล้วก็สามารถยิงได้แล้วหนึ่งประตูสวนทางกับทางของแม็กซิแมงครับแม็กซิแมงเนี่ยอยู่กับทีมมานานนะครับแล้วก็เริ่มโรยรามีโอกาสที่จะย้ายออกจากทีมไปส่วนกอร์ดอนครับเข้ามาในช่วงแรกก็ถือว่าเป็นช่วงปรับตัวแล้วกันนะครับแล้วก็สิบหกเกมของเขา นะครับในการเป็นตัวสำรองซะส่วนใหญ่ผมก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับแล้วก็สี่สิบล้านปอนด์ยังเป็นคำถามอยู่แต่ผมเชื่อว่าโอกาสที่เขาจะตอบคำถามนี้ได้ในอนาคตกลับมาเล่นดีคุ้มค่าสี่สิบล้านปอนด์มีโอกาสครับเพราะว่าอายุยังน้อยอยู่อันนี้คือกลุ่มนักเตะที่เป็น B บวกอีกรายหนึ่งที่ผมให้ B บวกนะครับนั่นก็คือกัปตันทีมก่อนหน้านี้จาแมลลาเซลฮะจาแมลลาเซลเนี่ยปีนี้เป็นตัวสำรองนะครับอย่างชัดเจนเลยเป็นตัวสำรองในตำแหน่งเซนเตอร์นะครับรองจากทางด้านของฟาเบียนแชร์รวมไปถึงสเวนบอตแมนนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยเขาเนี่ยได้ลงสนามเพราะใครสักคนหนึ่งเจ็บหรือแบนโดยจาแมลลาเซลเนี่ยลงสนามไปทั้งหมดนะฮะสิบเอ็ดเกมเป็นตัวจริงสี่เกมนะครับแล้วก็โดนใบเหลืองด้วย แต่ว่าตัวเขาเนี่ยก็ได้ B บวกครับสำหรับผมเพราะว่าก็มี passion นะครับลงมาหลังๆเนี่ยพอเริ่มมีความกดดันนะครับไม่ได้เป็นตัวจริงแน่นอนนะครับแล้วก็นานๆทีได้ลงมาเล่นดีครับสำหรับจาเมลลาเซลนะครับแล้วก็พร้อมเสมอในการที่จะลงสนามและเขามักจะช่วยทีม ตอนอยู่นอกสนามด้วยนะครับบางทีก็ไปเล่นลูกตุกติกนะครับไป จับบอลเวลาที่บอลออกตอนที่เขาไปวอร์มอยู่ข้างๆสนามนะครับไปโดนใบเหลืองจากจังหวะแบบนี้ก็มีนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ยังมี passion นะครับสมกับคนที่เคยเป็นกัปตันทีมของทีมนะครับอีกรายหนึ่งที่ให้ B บวกครับสำหรับเอเลียตแอนเดอร์สันนี่คือนักเตะที่อายุเพียงแค่ยี่สิบปีครับยังพัฒนาได้อีกเยอะนะครับก็คล้ายๆกับแอนโทนีกอร์ดอนนะครับปีนี้ก็ลงสนามไปค่อนข้างเยอะนะครับยี่สิบเจ็ดนัดแต่ว่าลงตัวจริงเพียงแค่ห้าเกมเท่านั้นคล้ายๆกับแอนโทนีกอร์ดอนก็จริงแต่แตกต่างจากกอร์ดอนครับกอร์ดอนเนี่ยซื้อมาแพงแต่ทางด้านของเอเลียตแอนเดอร์สันเนี่ยเป็นนักเตะที่เป็นลูกหม้อนะครับมาจาก academy ของสโมสรนะครับยังพัฒนาได้อีกไกลส่วนอีกสองรายครับที่ผมให้ B เฉยๆนะครับนั่นก็คือแมตต์ทาร์เก็ตครับแมตต์ทาร์เก็ตนี่ลงไปสิบเก้าเกมนะครับรวมทุกถ้วยทุกรายการนะครับเป็นตัวจริงเพียงแค่หกนัดส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวสำรองนะครับฝั่งซ้ายเป็นแบ็กซ้ายนะครับของทางแดนเบิร์นแต่ว่าลงสนามมานะครับหลายต่อหลายคนก็รู้สึกว่าแดนเบิร์นเนี่ยเฮ้ยมันดีพอหรือเปล่ากับการเป็นแบ็กซ้ายของนิวคาสเซิลนะครับเติมเกมก็ไม่ดีช้าก็ช้าสูงโย่งนะครับไม่เหมาะกับการเป็นแบ็กซ้ายแต่พอแมตต์ทาร์เก็ตลงไปเฮ้ยมันคิดถึงแดนเบิร์นจริงๆเพราะฉะนั้นผมยังรู้สึกว่า ถ้าแมตต์ทาร์เก็ตยังเอาชนะแดนเบิร์นไม่ได้ในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับภายในทีมในการแข่งขันภายในทีมเนี่ยก็ก็ยังยังให้ B แต่ว่าถามว่าจะปล่อยเขาเลยไหมก็ต้องอยู่ที่ตัวเขาผมว่าเป็นตัวสำรองที่ดีได้แต่ไม่สามารถที่ตอนนี้ถ้าจะเอาเทียบตามฟอร์มแล้วยังไม่สามารถที่จะเป็นตัวจริงแทนแดนเบิร์นได้นะครับหรือว่าถ้ามีแบ็กซ้ายเข้ามาใหม่นะครับก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่แมตต์ทาร์เก็ตจะต้องออกจากทีมไปอ่ะอีกรายหนึ่งครับที่ให้ B เฉยๆนั่นก็คือมาตินดูบาฟกามาตินดูบาฟกาเนี่ยโอกาสที่จะย้ายออกจากทีมเนี่ยพอสมควรนะครับเพราะว่า ผมว่านักเตะระดับเขาเนี่ยไม่น่าจะอยากจะเป็นตัวสำรองของทางนิกโป๊ปนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาเขามีโอกาสลงสนามในช่วงที่นิกโป๊ปเนี่ยไม่ได้ลงนะครับเพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นแล้วก็มีครึ่งฤดูกาลเนี่ยที่ไปอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับไปได้ลงสนามในลีกคัพกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเขาเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะแชมเปี้ยนส์ในศึกคาราบาวคัพกับแมนยูนะฮะก็อันนี้ก็ให้ B ฮะเพราะว่าจริงๆแล้วตำแหน่งของผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นตำแหน่งที่มีโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงยากอยู่แล้วในส่วนของกลุ่มที่ให้เกรด C ฮะกลุ่มที่ให้เกรด C เนี่ยนักเตะในกลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่คือนักเตะที่เป็นกลุ่มตัวสำรองอยู่แล้วนะครับการปล่อยหรือไม่ปล่อยเนี่ยแล้วแต่บอสเลยนะครับแล้วแต่เอ็ดดี้ฮาวเลยเก็บได้ นะครับเก็บมาเป็นอะไหล่ในอนาคตเพราะว่าขุมกำลังของนิวคาสเซิลเนี่ยต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ใหญ่มากนักนะครับสามารถเก็บนักเตะกลุ่มนี้ได้แต่เพียงแต่ว่า ถ้าเก็บแล้วเนี่ย ถ้ามีตัวอื่นที่ซื้อเข้ามาอาจจะซื้อหรือยืมเข้ามาเนี่ยปีนี้สัก สี่ถึงห้า คนนักเตะกลุ่มนี้เนี่ยจะต้องเป็นนักเตะกลุ่มแรกหรือเปล่านะครับที่จะถูกย้ายออกไปนะครับนักเตะกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีแมตต์ลิชชี่ฮะอายุสามสิบสามนะครับไลอันเฟเซอร์อายุยี่สิบเก้านะครับฮาเวียร์มาควินโยนะครับอันนี้ก็เป็นแบ็คขวาอายุยี่สิบเก้าเอมิลคราฟนะฮะยี่สิบแปดจามาลลูอิสนี่ก็เป็นแบ็คซ้ายอีกรายหนึ่งฮะยี่สิบห้าแล้วก็พอดัมเมดครับอันนี้อายุสามสิบเอ็ดส่วนใหญ่นะครับก็เป็นนักเตะกลุ่มที่อยู่กับทีมมาอย่างยาวนานแล้วก็อยู่ตั้งแต่ยุคสตีฟบูชนะครับ ส่วนเกรด C ที่จะได้ไปต่อกับทีมอย่างแน่นอนเป็นเกรด C ที่อายุน้อยครับแล้วก็มีอนาคตแต่ปีนี้เนี่ยไม่ได้ลงสนามเลยหรือว่าลงสนามเป็นแค่แบบตัวสำรองหนึ่งนัดนะฮะนั่นก็คือลูอิสไมลี่นะครับอันนี้อายุสิบเจ็ดปีส่วนอีกคนหนึ่งคือแฮร์ริสันแอสบี้นะครับแฮร์ริสันเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับเป็นตัวสำรองอนาคตไกลของคิเรนทริปเปียที่ทีมเนี่ยวางเอาไว้ในตำแหน่งแบ็คขวาอันนี้เป็น C นะครับเป็นเกรด C ด้วยผลงานนะครับที่มันไม่มีเลยหรือว่าน้อยมากๆแต่ว่าเป็น C บวกที่มองถึงอนาคตได้ก็ต้องให้น้องๆเนี่ยไปพัฒนาสำหรับทีมในชุดเด็กชุดเยาวชนนะครับเผื่อที่จะได้หยิบจับมาใช้งานในอนาคตต่อไปและนี่ก็คือการตัดเกรดนะครับนักเตะนิวคาสเซิลนะครับฟอร์มการเล่นโดยรวมทั้งหมดตลอดทั้งฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นะครับที่ผ่านมาก็น่าจะครบถ้วนทุกคนนะถ้าไม่นับนักเตะที่ถูกปล่อยออกไปก่อนหน้านี้แล้วไม่ว่าจะเป็นคริสวูดไม่ว่าจะเป็นคาดาโลนะครับปล่อยยืมออกไปนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือทางด้านโจโจ้เชวี่เนี่ยปล่อยแบบปล่อยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกไปนะครับน่าจะครบทุกคนที่ยังเหลืออยู่นะครับหลายต่อหลายคนที่ที่ผมพูดไปนะครับก็มีโอกาสที่จะย้ายออกจากทีมหลายต่อหลายคนน่าจะได้ไปต่อกับทีมในคลิปต่อไปครับผมจะมาวิเคราะห์นะฮะว่านักเตะตำแหน่งไหนนะครับที่ควรจะนำเข้ามานะครับสำหรับนิวคาสเซิลมีเหตุมีผลเพราะอะไรผมจะคัดออกมาสักประมาณสักสามตำแหน่งนะครับที่ จะต้องได้มานะครับ แล้วผมเชื่อว่าทางด้านของบอร์ดบริหารนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะนำเข้านักเตะตามตำแหน่งนี้เข้ามา แต่อยู่ที่ว่าจะเป็นใคร และผมก็จะหยิบยกนักเตะในแต่ละตำแหน่งนะฮะที่กำลังมีชื่อนะครับมีข่าวลือกับทีมด้วยนะครับใน สาม ตำแหน่งอ่ะเดี๋ยวไปดูกันฮะว่า แต่ละตำแหน่งมีตำแหน่งไหนบ้าง และแต่ละตำแหน่งมีนักเตะคนไหนบ้างที่กำลังเป็นข่าวลือและมุมมองของผมจะเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามในคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังกันนะครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็กด Subscribe ช่องนะครับติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องจอนด้วย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ